สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลวันนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายนะครับพี่น้องที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายควายยามแลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องมื้อนี้ควายคึกคักพี่น้องบุ้ย มื้อนี้ตรงข้ามควายผันหลายพี่น้องงัวหน่อยควายผันหลายพี่น้องหลาย ควายมากกันหลายพี่น้องยังแน่นอยู่พี่น้องเนาะสัปดาห์ที่แล้วหน่อยกว่านี้เด้พี่น้องแถบนี้จะบ่ค่อยมีอะไร สัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าแถบนี้ ว่างแต่ว่าเที่ยวนี่หลายพี่น้องเพื่อ บรรยากาศคึกคักควายคึกคักยามแลงพี่น้อง อ่ะ สัปดาห์ที่แล้วได้ข่าวว่าเอามาเท่าใดขายเกลี้ยงสำหรับสาย เนื้อ งัวผู้ผู้น้อยผู้ใหญ่ขายกัน <coughs> ขออภัยพี่น้อง <coughs> อ่ะขออภัย อ่ะ มื้อนี้เหลือหลายพี่น้องแสดงว่านายฮ้อยเวียดเป็นจังไดมื้อนี้เดี๋ยวสิสอบถามนายฮ้อยเพิ่นว่าเป็นจังไดมันคือเหลือนะพี่น้องนะอ่ะ ย่างย่างไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักพี่น้องเบิ่งควายคึกคัก หลาย แต่ว่าบ่ฮู้การขายเด้ขายกันไปแน่บ่ นะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันพุ่นน่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน เบิ่งบรรยากาศ
มันก็ขายไปได้อยู่เด้บัดว่าไปขายอยู่
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ก็เคยได้อยู่ที่มันขายไปมันขาย
เพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองกัน
อืม
บรรยากาศการต่อรอง
ต่ออยู่ไปต่ออยู่
มันถึงอย่างอย่างผมเคยต่อเจ้า
มันแม่นบ่
แต่ว่าอยากได้เจ็ดพันผมก็ให้เจ็ดพันแต่มันไปมาก
บ่ได้ว่าเจ็ดพัน เขาเต็มแปดนั่น
บอกว่าบอกตัวก่อนน่ะ
เท่าไหร่เพิ่นเพิ่น
ถึงบ่ทอตัวนั้น
แม่นว่าบ่จะตากันนี่
เพิ่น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 เปิดเท่าไหร่เปิดหมื่น
หมื่น
แปด
สองหมื่นแปดพัน
อ๋อสองหมื่นแปดพันเพิ่นกำลังให้กันอยู่พี่น้องกำลังต่อรอง
มันแม่นบ่ตื้อ
สายเนื้อ สองหมื่นแปดพัน
บ่ตื้อ
แม่น
อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย พุ่นน่ะอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยควายหลายเด้อมื้อนี้คึกคักพี่น้องบ่ได้ขายเพิ่นบ่ได้ขายกันอยู่เดี๋ยวสิสอบถามรายละเอียดถ้ามีนายฮ้อยเพิ่น สะดวกผมก็สิสอบถามให้หลายพี่น้องงัวงัวน้อยควายน้อยจะขายง่ายพี่น้องนี่รุ่นจังซี่ขายง่ายขายคล่องพี่น้อง รุ่นพิมพ์นิยมนี่รุ่นจังซี่รุ่นจังซี่ราคามันถูกก็ขายคล่องพี่น้องตัวใหญ่แน่ราคาแพงก็จะขายยากแน่พี่น้องเนาะ อ๋อผู้บ่าวจากทางบ้านโคกเกกมาเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่น สวัสดีครับมานกันแล้วบ่ครับมื้อนี้
ย่างย่าง
ยังอยู่บ่ ตัวนี้แม่หรือผู้ครับนี่
แม่
แม่สาวน้อยปุ้ยสีเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ฮึ
หมื่นห้าพันกว่า
หมื่นห้าพันพี่น้องตัวนี้ แม่สาวน้อยรุ่นนี้ขายดีเนาะงัวควายเนาะ ควายน้อยนี่จะขายดีพี่น้องเบิ่งนะเพิ่นเอามามีแต่ตัวน้อยเพิ่นแยกแม่มาขายดีดีพี่น้องมันราคาก็พอไปพอมาเนาะซื้อง่ายขายคล่องเพิ่นว่าเนาะถ้าใหญ่มาแน่ อ่าแม่แยกลูกมาแน่หรือปกผู้ใหญ่ขึ้นมาแน่ก็ขายยากราคามันกระเทินแต่ว่าน้อยๆจังสิขายดีผมสังเกตเบิ่งว่าขายดีอันนี้ก็หมื่นห้าพี่น้องถ้าเอาไปเลี้ยงก็บ่ขาดทุนเนาะต่อยอดได้เพราะว่ามันถูกพี่น้องมันก็ราคาก็บ่สูงตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ เท่ากันเนี่ยราคาเท่ากันพี่น้องหมื่นห้า ต่อยอดได้เลยพี่น้องเพราะว่าเป็นงัวควายแม่พี่น้องควายแม่เพิ่นเปิดตัวละหมื่นห้าตัวถัดไปแยกคือกันบ่ครับนั่น แดงๆนั่น เท่าไหร่หมื่นไหน ถึงหมื่นอยู่โอ้เป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูกกัน อัน ผมสงสัยว่าสีควายนี่มันขึ้นอยู่กับอีหยังครับ พันธุ์มันหรือขึ้นอยู่กับน้ำ
ขึ้นกับน้
กับน้ำน้ำเนาะถ้ามาจากทางกาฬสินธุ์ทางนี่โอ้ยสีดำเนาะควายดำอันนี้เขามาจากไสครับนี่ ราศีโอมาจากศรีสะเกษพี่น้องราศีสไล ผิวจะอ่าขนจะแดงพี่น้อง ว่าอันนี้จะแดงขนจะแดงพี่น้องนี่ขนจะแดง อ่ะนี่แดงแดงเป็นส่วนใหญ่เด้พี่น้องนั่นกระแดงนอนอยู่กระแดง อ่านี่คือละ อ่า มาสัปดาห์ก่อนบ่หลายจังสี่มื้อนี้หลายหรือมันเหลือบ่
บ่ฮู้คือกัน
สัปดาห์ก่อนนี่โอ้กำลังมาบ่ครับโอ้จะมา มาน้ำหอยคูณนี่บ่ โอ้หอยคูณมาสัปดาห์ก่อนนี่แถบนี้จะแปลน มื้อนี้ควายคือเหลือหลายถึง หรือหรือมาหลายบ่คือคักบ่มื้อนี้ มาหลายเนาะ มาสัปดาห์ที่แล้วนี่เหลือหน่อยเนาะเหลือหน่อยๆนึงจะบ่หลายจังซี่ นี่คือคักเด้พี่น้องควายมื้อนี้คาดว่ามื้ออื่นสิแน่นบ่จักแล้วมื้ออื่นเพราะว่าแถบนี้ เต็มแต่เดียวนี่ มื้ออื่นก็อาจจะแน่นเลยพี่น้องนะพูดน่ะมื้ออื่นอาจจะแน่น พูดน่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งราคาไปนำพี่น้องอันนี้หมื่นห้าพัน เพิ่นกำลังต่อรองกัน เพิ่นกำลังต่อรองกัน แม่ลูกแม่ลูกเพิ่นเปิดเท่าใด เพิ่นว่าสามหมื่นกว่า อ๋อเพิ่นว่าสามหมื่นกว่าแม่ลูกนี่เพิ่นว่าสามหมื่นกว่าอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องสามหมื่นกว่าได้นี่ลูกแม่นี่แม่ยังสดๆอยู่แม่ลูกแรกเลยพี่น้องอ่ะนี่สามหมื่นกว่าๆสามหมื่นนิดๆนะเพิ่นกำลังต่อรองกันนายฮ้อยเพิ่นก็ซื้อกันนะพี่น้องซื้อเพื่อเอาไปขายต่อมื้ออื่นคือกันนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยวสิพายางไปทาง ห้อยฟางทางพุ่นพี่น้องอ่ะยางมา ทางพี่ อ้าว นึกว่าผู้บ่าวเพิ่นมาจากทางเวียอ่า <coughs> ขออภัยนึกว่าผู้บ่าวเพิ่นมาจากบ้านร่องน้ำคุณบ่แม่นพี่น้องบ่อนมาบ่อนผู้บ่าวจากตะการของร่องน้ำคุณเป็นนายฮ้อยมาจากเวียดนามตัวเพิ่นบ่ทันซื้อกันขายกันว่าเพิ่นมาจับกลุ่มกันอยู่นะพี่น้องอ่ะ ไปหาฮ้อยฟาง มานแล้วบ่ลูกพากันมานแล้วบ่
หมานแน่ละครับ
มานเนี่ยล่ะที่ซื้อขายกันแล้วบ่ฮ้อยเพิ่นมาจากเวียดบ่นี่
มาซื้อครับครับ
โอ้เพิ่นมาจากเวียดเพิ่นกำลังหาซื้อเนาะกำลังหาซื้อ ไปต่อรองฮ้อยฟาง อ่าพี่น้องไปหาฮ้อยฟางเบิ่งฮ้อยฟางหมานแล้วบ่มื้อนี้เนาะไปเบิ่งกันนะพี่น้องฮ้อยฟางได้มาจังได อ่ะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะหลายที่หัวควายฮ้อยฟางมื้อนี้หลายพี่น้องพุ่นน่ะ บ้านสมหวังชาแนลสิมาหยุดอยู่กับฮ้อยฟางนี่ล่ะควายเพิ่นหลายพี่น้อง เป็นจังไดหมานแล้วบ่มื้อนี้ฮ้อยฟาง มะยังอยู่บ่ ฮ้อยเวียดเพิ่นกำลังมาเหมาเพิ่นว่า <laughs> นี่ห้อยเวียดกำลังสิมาเหมาห้อยฟางว่าซั่นได้ยินข่าว นี่เพิ่นกำลังเร่งมาทางพี่อยู่เพิ่นว่าอุ้ยได้มาหลายแต่ห้อยฟางมื้อนี้ หลายครั้งเนาะ อุ้ยได้มาหลาย มีแต่พิมพ์นิยมคำว่าพิมพ์นิยมคือบักผู้น้อยหลายแม่สาวน้อยหลายต้นนั้นก็พร้อมสิเมื่อล่ะ พี่น้องกำลังขึ้นรถเมื่อเองอ้าโธ่ควายห้อยฟางหลายครับพี่น้องได้มาสามสิบกว่าตัวเพิ่นว่าเพิ่นกำลังจัดแจงสถานที่บักเผือกตัวนี้เดี๋ยวสิทายถ้ำเดี๋ยวจังสิถามราคาเพิ่นพี่น้อง บักเผือกคันแม่นของห้อยฟางสิถามราคาได้อยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าของผู้ใดสามารถเต็มเด้พี่น้องเผือกอุ้ยพี่น้อง บ่สูงแต่ว่าต้นโตดีดีเผือกตัวนี้พี่น้องงามงามเผือกตัวนี้งามครับพี่น้อง สุดยอด อุ้ย สามารถตันดิพี่น้องตันคักเผือกตัวนี้เดี๋ยวสิถามราคา ถ้าเป็นของห้อยฟางเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเท่าใดผมสิสอบถามรายละเอียดให้เด้อพี่น้องตัวนี้งามงามของเพิ่นพี่น้อง อุ้ย งามใหญ่งามเนื้อดีครับพี่น้องผู้ต้นโตว่ามันควายแคะแต่ว่าแม่น ของห้อยฟางบ่ฮือตัวนี้ฮือ ของผู้ใดฮือนี่ อ๋อของห้อยฟางน่ะเนาะอุ้ยสิถามเพิ่น อุ้ยใหญ่เดี๋ยวสิสอบถามกันเป็นห้อยฟางอีหลี อ่ะหลายคัก อ่ะพี่น้องมา ชมควายเพิ่นควายล่ะ
บ่เลยลุง ห้องพ่อกันห้องพ่อแม่ห้องพ่อเขาเกิดแล้วนะบ่
ควายควายควายตู้ก็มีบาดนี้ของห้อยฟางควายตู้ก็มีพี่น้องนี่ ตู้เขาปักธรณีพี่น้องตู้อุ้มบาทแต่ว่ามันอุ้มน้อย อุ้มบาทน้อยๆพี่น้องตู้อุ้มบาท อ่ะตู้น้อยๆพี่น้อง อ่าควายตู้พี่น้องแม่แยกลูกมามาเบิ่งเบิ่งเบิ่งควายตู้ห้อยฟางพี่น้องนี่ อุ้ยพี่น้องมันสิได้ตัดเขาเพิ่นนี่อ้อเวลา เขาออมเงินออมทองออมทองเพิ่นก็เอิ้นแต่ว่าปักคือพี่น้องปักเข้าไปแก้มเลยพี่น้องโอ้พี่น้องนี่ อ่ะเพิ่นคงสิแก้ไขได้นี่ตัวนี้ถือว่าควายตู้ตู้ปักลงไปเลยพี่น้องนี่ปักแก้มนะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง แม่แม่ตู้เปิดเท่าไหร่ฮึ สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องแม่ตู้นี่สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันเฮ้ยม่านพร้อมโอ้ยทองพร้อมเลยพี่น้องตู้ ตู้งามตู้ออมเงินพร้อมพี่น้องตู้ออมเงินออมทองตู้เขาอุ้มบาทเพิ่นเอิ้นเบิดทุกอย่างพี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกได้พี่น้องทองสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องราคาควายบู๊ยพี่น้อง ราคาควายหอยฟางมานี่พี่น้อง สุดยอด ราคาบ่แพงพี่น้อง อันเผือกตั้นตันเท่าใดหอยฟางนั่น เผือกตั้นตันนั่น
สี่หมื่น สองครับ
สี่หมื่นสอง โอ้สี่หมื่นสองพี่น้องมันตันตันตันว่าแม่นหมู
เสื่องดีอยู่เบิ่งแล้ว
โอ้เอาเป็นพอพันธุ์ก็ได้มันออกขอนข้างไปทางควายแขจังหน่อยเนาะ
มันมันหนานะครับมัน
เออ แต่ว่า
อ้วนมันคือควายต่ำ
เออแต่ว่ากับบ่สูงปานใดเนาะแต่ว่ามันตันดีเนาะเมื่อวานนี่ไปพ้อควายแคะเพิ่นขายล้านกว่าบาท
โอ้ครับ
อยู่มออุบล
ครับผม
อันเผือกแคะโอ้ยแห้งหน่อยแห้งแพงพะนะควายฟางคือบ่หาเลี้ยงแนวนะ <laughs> แห้งน้อยแห้งแพงไปนะเพิ่นว่าโอ้ยว่าซะดอก ว่าสิมาบอก
นี่นะแม่สาวแม่สาวตัวหัน
ว่าสิมาบอกหอยฟางอยู่ไปซื้อแนวนี้เป็นอย่างมาขายเท่านี้เท่าไหร่นี่น้อยๆนี่
ตัวนี้ก็ หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
หมื่นกว่าๆ
หน่อย
แม่หรือผู้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้น้อยครับผม
ผู้น้อย ผู้น้อยหมื่นนิดๆเพิ่นว่าหมื่นน้อยๆควายรุ่นพี่
หมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อยบักผู้น้อย
ครับผม
รุ่นพิมพ์นิยมเขาเอิ้นรุ่นพิมพ์นิยมพี่น้องคนกำลังนิยมพิมพ์นี่พี่น้องน้อยๆจังซี่นี่เด้
มื้อนี้ตัวละหมื่นห้าพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม
บักผู้คือกัน
ครับผม
รุ่นพิมพ์นิยมพี่น้องของหอยฟาง
คุณคุณนิยมนั่นแม่ลูกถือสามหมื่นเจ็ดพัน
นี่ นี่ป่ะ
ครับผม
โอ้สามหมื่นเจ็ดพัน
เออ
แม่เพิ่นบ่ท้องอยู่บ่คือนมคักเด้อหรือลูกเพิ่นกินนม
เออนั่นนั่นตัวนั้นเนี่ย
โอ้
ตัวตัวนั้นลูกตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นลูกตัวนั้นตัวนี้แม่นอยู่บ่นี่
ตัวนี้มันตัวแม่แม่ปีแม่เปียว
โอ้ โอ้แม่เปียวตัวนี้แม่เปียวแต่ว่านมเพิ่นคือจังท้อง
ตัวนี้ตัวนี้แม่ลูกแม่ม่านบ่ราคาไหนตัวนี้
แม่มัน
ฮะ ยังก็
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนั้นสามเท่าไหร่อ๋อสองเท่าไหร่ก็นั่น
เออสองหมื่นแปดพันห้าตัวของ ตัวนั้นสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดอันนั้นลูกไส้
นี่ ตัวตัวลูกชายมันสูง
โอ้แต่ว่าแม่งามเนาะแม่สูง
สามสิบกว่าครับสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกนะพี่น้อง
กว่าพอแล้วครับตัวนี้
อันอันแค่ควายแค่เด้ควายแค่เด้
นี่ลูกมัน ตัวนี้ คู่นี่ หมื่นห้าพันห้า
โอ้คู่นี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวเด้พี่น้อยเอ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้อยพันสองตัวนี่ หมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวพี่น้องปื้ยงามเด้พี่น้องรอ สวยอ้าว ตัวนั้นแฮง คืออะไรได้บาดนี่ห้อยฟางมาสายนี่ถืออะไรได้บาด <laughs> สายควายแคระนี่ควายหน่อยนี่โอ้ยหมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวเด้พี่น้องนะกำลังหมื่นมาสองตัวพี่น้องตัวนั้นน้อยๆตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่ เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้องของหอยฟางหลายมื้อนี่พี่น้องโดยเฉพาะเด่นเพิ่นคือบักผูนั่นสี่หมื่นสองพันบักเผือกใหญ่ๆพี่น้องอ่ะเลาะชมควายหอยฟางนะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มาหลาย พี่น้อง
มาเอาเนี่ยบอก เอฟ ซี มาเอาเนี่ยเด้อ
เอฟ ซี หอยฟาง
เออ
ผู้ใดสนใจตัวใดเราพุ่นอันหอยเวียดกำลังมาเหมา
ครับ
เออ เออ สี่หมื่นให้จังหวัดอ่าว่าเบิ่ง
ราคาเท่าไร
ให้ว่าเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็หอยเวียดกำลังมาต่อเพิ่น สาม โอ้แน่อู้เป็นตาไดกันไว้แท้ โอ้
มันขาดหลายอยู่
เป็นตาไว้กันเป็นตาไดกันไว้อยู่ <laughs> เพิ่นขึ้นใส่กันลงใส่กันห้อยเวียดเพิ่นต่อเด้พี่น้องต่อเร็วๆแต่ว่า พยายามป้องกันมือเพิ่นดีๆเพิ่นฉีดเร็ว <laughs> ฉีดสีเร็วเนาะห้อยฟางเนาะ ฉีดสีเร็วคักห้อยเวียดนี่ บาดนี้คันบ่ได้ขายก็ลบเร็วลบยากบาดนี้ โอ้ลบยาก นี่คือควายหอยฟางพี่น้อง มาผมก็มาจอดอยู่หอยฟางนี่มาย่ามได้ก็ได้อ่ะ แม่นี่จักบาท
ตัวนี้เอา เอาพันหนึ่งได้ไหมเท่าไหร่
สองพันบ่สองหมื่นหนึ่งพันอ๋อสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้อง
เรื่อง เท่าไหร่
อ่ะหอยฟางกำลัง
โอ้โหเท่าไหร่ราคาซื้อเนี่ยราคาร้องให้ร้องหน่อยสิแหม เท่าไหร่มั้ยฮะ
<laughs>
หกพันยังขาดอยู่
เออเออ
เอาเต็มได้ไหมพูดง่าย พูดใหม่โอ้ดูดิอ้วนก็อ้วน
<laughs>
มาเยอะกว่านั้นแล้วนะ
อ่าเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องห้อยฟางกำลังสิหมาน ห้อยฟางกำลังสิหมานอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกัน เนื้อหนังสีสันดี
เดี๋ยวไปรอดให้เอาเก้าห้าไป
อืม
ตายแล้วเสร็จเสร็จแล้วเนี่ย
ฉีดสีโหลดว่าซั่นเพิ่น
โดนโดนแล้วเนี่ย
ฉีดสีเลยว่าซั่นเพิ่นนะ <laughs> เก้าห้า
เนี่ยมันมีตัวหนึ่งอยู่ไหน
เออ อ่ะนี่คือบรรยากาศเนาะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอา ผู้น่ะเพิ่นกำลังหุ่มอันนี้อยู่เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยฟางก่อนเนี่ย
ครับศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
เออคันอยากได้
หอยฟางมหาชนะให้
อยากได้ผู้พันไปพันมามาเบิ่งเอาอยู่หน้าฐานนี่ครับ
มาเบิ่งเอาอยู่หน้านี่เพิ่นว่าอยู่ทมโฮมกกอีหยังก็ล่ะ
ครับผม พวกก็ขนวนนี่แหละครับ
หกโฮมกกขนวนว่าซั่นอ่ะ โอ้นั่นมานแล้วหอยฟางกับมานแล้วอ่ะพอได้ อยู่ได้กินหอยฟางเพิ่นว่าเนาะเอาขอบคุณหอยฟางหลายๆเด้อ
ครับผมครับผมครับผม
มาจุดมาจอดอยู่กับหอยฟางแหละอาทิตย์ใดก็ได้
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆพ่อได้เว้าน้ำปีน้ำนองในแฟนคลับแฟนเพจ
มาเบิ่งเอาในหลายมัน
สี่หมื่นสองพัน เนาะบักหลายหอยฟางได้มาสามสิบกว่าตัวโดยเฉพาะคู่นี่เป็นตาได้ขายได้หอยฟางนี่สิบห้าห้าร้อยเนาะ
สามสิบตัว ผู้มาสายหลอดสายยังมาเบิ่งเอาครับ
นี่สิบห้าห้าร้อยเด้พี่น้องนี่
สายย่อมาไว้ตรง
สายย่อเพิ่นว่าสายย่อนี่สิบห้าห้าร้อยเพิ่นว่าโอ้ยต่อรองเฮ้ยควายแม่ตัวนี้
ครับผม
แม่ทั้งสองอยู่บ่ โอ้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งกันหาชาลี่พี่น้องกันหาชาลี่สิบห้าห้าร้อยเอ้าเบอร์โทรเพิ่น
สายย่อเอาร้านกาแฟก็มาเอาได้ผู้ใดไปอยากไปร้านกาแฟเนี่ยมาเลยนี่ไปให้เด็กน้อยเบิ่ง
เออนี่เอาไปเลี้ยงร้านกาแฟให้เด็กหน่อยเบิง
ครับผม
ควายแพงตัวนี้พี่น้องเอ้าขอบคุณหอยฟางหลายๆเด้อครับผมมันมันครับผมบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมืดค่ำมาแล้วก็ให้นายหอยเพิ่นซื้อขายเพิ่นกำลังซื้อขายกันนายหอยเวียดก็กำลังซื้อขายกันพี่น้องก็ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพจที่ให้การสนับสนุนบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณอีกครั้งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเข้ามาโดยตลอดก็จนเฮามียอด sub ยอดผู้ติดตาม สี่หมื่น กว่าคนนะพี่น้องเนาะเฮากำลังจะก้าวเข้าสู่ ห้าหมื่น ยอดผู้ติดตามภายใน อ่าเดือนเมษาบ่ฮู้ว่าสิทันบ่สิได้บ่ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณกันล่วงหน้าขอบคุณกันอีกครั้งอยากให้บ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำแบบใดควายสายใดก็ทักทายกันมาพี่น้องเนาะคอมเมนต์กันมาบ้านสมหวังชาแนลก็สิพยายามนะพี่น้องเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับวันนี้คลิปนี้พบกันแชร์ในก่อนครับสวัสดีครับ